สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง ladyPchannel อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะสองจะมารีวิวนาฬิกาข้อมือนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรือนนี้นะคะสองเพิ่งได้มาค่ะเผอิญว่าไปดูช่องคุณปอนรีวิวแล้วไปสะดุดตากับเจ้าเรือนนี้เข้านะคะจริงๆช่องของคุณปอนรีวิวเนี่ยเขาจะรีวิวเฉพาะนาฬิกาผู้ชายแต่ว่าด้วยความที่แบบเอ๊ะสองเห็นดีไซน์เขาแล้วแล้วก็ลักษณะตัวเรือนเขาแล้วก็รวมทั้งขนาดเขานะคะสามารถที่จะใส่กับข้อมือผู้หญิงได้นะคะก็เลยลองสั่งมาแล้วก็ปรากฏว่าสวยงามนะคะทุกคนและที่สำคัญนะคะราคาไม่แพงเลยค่ะไม่ถึงพันเลยค่ะเพราะว่าเรือนนี้นะคะเขาส่วนใหญ่ที่เขาซื้อกันมาเขาจะนิยมไปเปลี่ยนสายหนังนะเราก็ไปชมนาฬิกาเรือนนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ คุณภาพของตัวเรือนและสายของเขานะคะที่ให้มาก็เหมาะสมกับราคาแล้วค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใช้งานไปในระยะยาวๆเนี่ยเราก็อาจจะมีการที่จะต้องเปลี่ยนสายบ้างนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ตรงนี้สองไม่ได้ซีเรียสค่ะเพราะสองเน้นนำมาใส่ในวันชิลๆสบายๆเวลาถ่ายรูปนะคะเรือนนี้ขึ้นกล้องสุดๆเลยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะสองต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย